จะพาทุกท่านมาชมแมวจรนะครับ ซึ่งย้อนกลับไปนะครับ มีแมวตัวหนึ่งตั้งท้องแก่มาเลย แล้วก็มาคลอดลูกที่บริษัทที่ผมทำงานอยู่ครับ มาคลอดลูกข้างในบริษัทเลยนะ คลอดลูกออกมาหลายตัวนะครับ จนคนที่อยู่ภายในบริษัทเนี่ย คนที่รักแมวเนี่ยเอาไปกันคนละตัวสองตัว และตอนนี้ก็จะเหลือแมวอยู่สองตัวนะครับ ที่ยังไม่มีคนเอาไปดูแลนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าคนที่เขาพร้อมจะดูแลเนี่ยหมดแล้วนะครับ ก็คือคนที่จะเอาแมวไปดูเนี่ยในบริษัทแห่งนี้ไม่มีแล้ว แมวสองตัวนี้นะครับ ก็กินกินนอนอยู่ที่ออฟฟิศที่ผมทำงานอยู่ด้วยนี่แหละครับ เขาก็มีชีวิตอยู่สุขสบายดีนะครับ ตอนกลางคืนเนี่ยก็จะนอนหน้าออฟฟิศ หน้าออฟฟิศเนี่ยก็จะไม่มีโดนแดดโดนลมนะครับ โดนฝนสบายแน่นอนนะครับ เพราะว่าอยู่ข้างในบริษัทนะครับ แล้วก็ช่วงกลางวันเนี่ย คนมาทำงานเนี่ยเขาก็จะนอนในออฟฟิศนะครับ ตากแอร์เย็นสบายเลยแหละ พี่ๆที่อยู่ในออฟฟิศเนี่ยก็จะช่วยกันรวมตังค์นะครับ ซื้ออาหารเม็ด ซื้อสเปรย์แก้คันแก้เชื้อรามาดูแลนะครับ แล้วก็จะรวมตังค์กันพาไปทำหมันนะครับ แมวที่นี่ทำหมันเรียบร้อยนะ โอ้โห ถือว่าเป็นแมวจรที่โชคดีมากๆเลยนะครับ น่ารักมากๆ ผมเนี่ยอยากเอาไปดูแลจริงๆนะ แต่ว่าก็ยังไม่พร้อมในเรื่องของปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ สำหรับผมนะครับ แมวจรในที่นี้ก็คือสัญจรไปมานะครับ ไม่มีเจ้าของเนาะ ก็เลยเรียกน้องเขาว่าเป็นแมวจรนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีเจ้าของแล้วแหละ ก็ร่วมกันดูแลสุขภาพอาหารการกินต่างๆของน้องแมวครับ พี่ๆที่อยู่ในออฟฟิศที่ทำงานอยู่ด้วยเนี่ยก็มีแต่คนใจบุญน่ารักทั้งนั้นเลยครับ